NMAX เราอะ Max เอาเรื่อง สีใหม่ สวยบาดใจ เท่ Star Blue ตัวตึงยืนหนึ่ง NMAX เลยดิ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดพิธีแห่เทียนจำนำพรรษา เพื่อนำไปถวายวัดต่างๆในเขตพื้นที่เป็นการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมที่ดี ซึ่งปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และที่แปลกตาไม่เหมือนที่อื่นกล่าวคือในปีนี้ได้มีชาวบ้านนำรถสามล้อพ่วงข้าง 20 กว่าคันตกแต่งประดับประดารถอย่างสวยงาม สร้างความตื่นตาตื่นใจกับชาวบ้านที่ชมอยู่สองข้างทางเป็นอย่างมาก โดยที่นายฉัตรณพัฒน์พรหมภักดีกำนันตำบลวังหินบอกว่าชาวบ้านตำบลวังหินได้มีการจัดงานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษาสืบทอดกันมาอย่างยาวนานและได้เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแต่ยังคงซึ่งแก่นแท้ของประเพณีนั่นคือการนำเทียนพรรษาไปถวายยังวัดต่างๆในพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมาชาวบ้านได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดขบวนแห่โดยในปีที่แล้วได้มีการนำรถเทรลเลอร์การเกษตรมาร่วมในขบวนแห่เป็นจำนวนมากสำหรับในพื้นที่ตำบลวังหินและตำบลใกล้เคียงชาวบ้านส่วนมากจะนิยมซื้อรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างมาใช้เนื่องจากสามารถใช้งานได้สารพัดประโยชน์ทำให้มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างในพื้นที่หลายสิบคันและในปีนี้ชาวบ้านที่มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างมีความประสงค์ที่จะนำรถเข้าร่วมในขบวนแห่ซึ่งตนเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีและแปลกใหม่อีกทั้งยังเป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่อีกด้วยดังนั้นชาวบ้านจึงได้ตกแต่งประดับประดารถด้วยดอกไม้รวมทั้งนำก้านมะพร้าวที่ถักทอเป็นลวดลายมาประดับโดยรอบรถอย่างสวยงามอีกด้วยโดยมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเข้าร่วมในปีนี้จำนวน 22 คันและนอกจากนั้นยังมีรถเทรลเลอร์การเกษตรรถยนต์รถแทรกเตอร์ของชาวบ้านมาร่วมขบวนในปีนี้อีกด้วยซึ่งคาดว่าในปีต่อๆไปจะมีชาวบ้านนำรถต่างๆที่มีอยู่มาร่วมในพิธีมากกว่าปีนี้อย่างแน่นอน